ผีดิบจีนเจียงซือนะคะ มีลักษณะคล้ายๆเป็นซากศพ เป็นผีดิบหรือว่าเป็นแวมไพร์นะคะ ที่อาศัยนอนในโลงในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยออกดูดเลือดมนุษย์นะคะ ด้วยการกระโดด จุดเริ่มต้นนะคะของผีดิบจีนเจียงซือนี่มาจากการขนย้ายศพของชาวท้องถิ่นถูเจียหรือว่าเซียงซีนะคะ โดยชาวท้องถิ่นแถบนั้นนะคะ มีฐานะค่อนข้างที่จะยากจนดังนั้นนะคะ จึงออกไปทำงานนอกหมู่บ้านกันเยอะ พอมีการตายเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่มีเงินค่าขนย้ายศพนะคะ จึงได้จ้างนักบวชนะคะ ด้วยการขนย้ายศพ ลักษณะขนย้ายศพจะทำในตอนกลางคืนนะคะ โดยการเนี่ยใช้ไม้ไผ่นะคะสองข้างนะคะ สอดใต้รักแร้ของศพทีละหลายหลายศพนะคะ แล้วก็มีคนหามหัวท้าย พอตอนกลางคืนคนที่เห็นเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับการกระโดดของศพที่มีลักษณะตัว